สวัสดีครับ วันนี้ผมร้าน RyuBikeBig นะครับ วันนี้เราพามาชมรถ Benelli Imperiale 400 นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2021 เลยนะครับผม รถสภาพสวยนะครับผม อันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาลอกสติกเกอร์ออกนะครับ ดำเงา สีสดสดสวยๆนะครับ เครื่องฟิตๆเลยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์10,000กว่าโลเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะฮะ รถแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ นี่จะบอกเลขไมล์อยู่ 14,000 โลนะครับ จริงๆมัน 13,000 นิดๆผมเอามาขับจนเป็น 14,000 แล้วนะฮะ นะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผม ไฟสูงต่ำนะครับ ปกติ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ นะครับ แล้วก็มีหลอดฮาโลเจนอยู่ด้านล่างนะครับเอามาเป็น LED แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวด้านขวาติดนะครับ ปกติและทั้งหน้าและหลังนะครับ รถตัวนี้ขี่ดีมากนะครับ เครื่องเงียบกริบนะครับ สภาพดีเลยนะครับรถมือเดียวพร้อมใช้งานนะฮะ อันนี้เรามีแร็คข้างให้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าแต่งนะครับ นะครับ พร้อมเลย ส่วนด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถนำกล่องมาติดได้นะครับนะ จะเป็นกล่องก็ได้จะเป็นปี๊บหลังก็แล้วแต่นะครับ มีที่จับโทรศัพท์มือถือให้พร้อมออกทริปเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์นะครับ จับได้แบบว่ามั่นคงมากนะครับ รถเครื่องดีเลยนะครับนะ แต่เตอดังหมดนะครับ นะครับ ระบบไฟฉุกเฉินนะฮะใช้ได้ตามปกติหมดทุกจุด นะครับ ระบบไฟออกหมด ABS ปกตินะครับ ตัวนี้พร้อมใช้นะฮะ สีเริ่มสวยๆนะครับ เครื่องยนต์นี้ก็ แหลมๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์ยังเต็มนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ล้างโซ่นะครับ นะครับ สภาพ แจ่มเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ พร้อมโอนเลยนะครับ คราวนี้ผมเปิดราคาเบาๆนะฮะ 87,500 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0997504936 เลยนะฮะ รถอยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 28 นะครับ จังหวัดนนทบุรี ใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านทั่วไทยพร้อมบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ